ตัวที่ว่าฉีดตัวโมงลูกสูบมัน ตัวอะไรนะ น้ำมันเครื่องที่ฉีดตัวโมงลูกสูบ อ๋อนั่นมันน้ำมันเครื่องอยู่ทางด้านซ้าย ได้ฉีดตรงนั้นเลย มันฉีด ลูกหัวลูกสูบแล้วก็ใต้หัวลูกสูบที่เป็นสลักระหว่างก้าน ลูกสูบกับก้าน นั่นแหละมันฉีดตรงนั้นเลย
มันบอกกับฟัน
อย่าบอกเพิ่มหมอมัน
กัดออก
นั่นแหละมันหักเพราะอะไรอ่ะ
มันอะไร แล้วพ่อเพื่อน
รวยแล้วเขาขายเที่ยงเขาขายจนถึงเที่ยงร้านนี้แล้วก็หมดเลยหมดแล้วหมดเลย ดูคน
ก็ทำให้ดีๆหน่อยนะถ้าว่ารวยขนาดนั้น
มีพิษกันเหรอลูกตัวมัน
เลย
สงสารมันที่ผ่านแต่ว่าตัวมันน่าเอ็นดูนะ
เอาไหม
ผมช่วย
ขนมด้วย
เอามาคน
อืม
มีพิษกันเถอะ
มีพิษด้านหลัง
หลังมันเลย เอาตักเองที่
นี่มันจับได้คนเดียวเลย
เอานะ
อือหือ อีซื้อเครื่องสี่สาม 4,000 5,000จับได้โกดเดียวอยู่อีก จะเลื่อน
ถ้าเล่นพวกดนตรีอ่ะมันก็จะได้หลายอย่าง
นี่ถ้าอยู่ใกล้บ้านพี่ จะแนะนำบอกว่าลูกมาเรียนเถอะลูกมาเรียนก่อนเถอะ <laughs> ม
ตอนนี้อยู่ชั้นม
.6กำลังจะเข้า
แล้วอ๋อแล้วมหาลัยจะไปที่ไหนอะคะ
เขาจะ ลองมอแต่ถ้าไม่ได้งั้น
มอมอคณะอะไรอะคะ
วิศวะ
อ๋อนี่คุยปะเหมือนกัน
เออนั่นแหละแนะนำหน่อยเนาะเห็นไหมเขามาสอนดนตรีแล้วเห็นไหม
ดีดี
เออ หรือว่าเปลี่ยนใจขอไก่แม่สองตัวแม่ก็ซื้อให้
เอานะ
เขาบอกว่าถ้าสอบไม่ได้ขออยากเป็นเซียนไก่อะ <laughs> อยากเป็นเซียนไก่ชน
เล่นกีตาร์นี่มันได้หลายเรื่องได้เรื่อง
อ๋อ
ฮะ
สมาธิเข้าสังคมอะไรได้หมด
นั่นแหละเห็นไหมวิศวะมาเป็นสายดนตรีแล้วเห็นไหม
ได้เยอะแยะอุ้ยวิศวะเก่งดนตรีหลายคน
เออ ใช่
ดนตรีนี่โหดโหดหลายคนเลย เพราะว่าเวลาทำงานบางทีเครียดๆก็เล่นดนตรีดีกว่าอะไรแบบเนี้ยดีกว่าไปนั่งเครียดอยู่ <laughs> บางทีเครียดไปก็ไม่ได้อะไร
ใช่ใช่เครียดใช่ไหม แล้วนี่น้องมาสอนเป็นครูดนตรีเลยเหรอมาสอนดนตรีเลยเหรอ
ค่ะ
อืมนั่นไงเห็นไหม
ไม่มันไปได้หลายทางไงคะอืม
ใช่ใช่
วิศวะคอมวิศวะไฟฟ้าวิศวะอะไรเยอะแยะ
พี่ตั้งสายให้ไหมครับ
สายคะเดี๋ยวให้อาจารย์ตั้งให้
หรือว่าเราต้องไปตั้ง
แต่กลับไปเดี๋ยวมันก็หย่อนค่ะเพราะน้องต้องฝึกตั้งเองด้วยอะไรเงี้ยกีตาร์บางทีมันก็จะมีหย่อน
แล้วตั้งไว้เพื่อที่ให้เล่นได้ขั้นต้นก่อน
โหลด แอป tuner เลยในมือถือ มันจะมีตั้งสาย แต่ว่าเวลาเรียนก็คือต้องตั้งเป็นอยู่แล้วอะเนาะอะไร
อืมอืม
ก็น่ะ
ดูที่เขาเล่นเป็นนะลูกไม่ไอ้นี่ เขาเล่น <laughs> เขาเล่นกันเป็น เมื่อกี้
ไม่มีระดับปรมาจารย์ เป็นโนระดับเกรด8อะไรเงี้ย
จบวิศวะแล้วก็มาเป็นครูดนตรีเก่งอ่ะแบบ
เป็นหลานเป็นหลานด็อกเตอร์
เพราะว่าตอนเรียนอะจบเปียโนมาก่อนแล้วก็พอเข้ามหาลัยอะก็เรียนแบบเพื่อนนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเรียนตามไอ้นี้
ก็เรียนแบบตามปกติไปด้วยเออแล้วก็พอจบแล้วมันก็ได้เลือกได้ไงว่าจะอันนู้นก็ได้อันนี้ก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> ไม่ใช่มีทางเดียวอะไรแบบเนี้ย
ลูกเอาใช่ไหมอันนี้
โนครับ
เอาแม่มา2,200
สอบได้ที่นี่ก็เนี่ยมาเป็นลูกศิษย์ที่นี่นะ
ใช่อาจารย์เอกเก่งมาก
อย่าเที่ยวทิ้งกีตาร์ฮะ
อาจารย์เอกชัยอะค่ะเก่งมาก
ตัวนี้ก็ได้ มีอะไรแถมบ้าง
ก็มีกระเป๋าใช่ไหมคะพี่ยา
ติ๊ก
มีกระเป๋าแล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
เดี๋ยวพ่อเอาแล้วแม่เดี๋ยวแม่
ไม่มีได้กระเป๋า
อ๋อก็จะตัวนี้ก็จะมีแถมกระเป๋าค่ะ
ฮะ
ใช่จะไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม
อืม
มีปิ๊กไหมครับ
ไม่มีมีค่ะมีจำหน่ายค่ะแต่ว่าไม่ได้แถม
เออเดี๋ยวพ่อก็หาให้
เขาคิดว่ามีหลายแบบ
มีจำหน่ายแต่ไม่ได้แถม
เอาไปนี่ก่อนอะไร นี่มันเป็นรอย
นี่อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ไม่เห็นมันตรงนี้ด้วย
มีหลายสีหลายแบบ
อืม
เข้าใจแล้วที่แฟนบอกว่าถ้าลูกเข้าไปนั้นลูกไม่มีทางหรอกที่ว่าลูกจะไม่ซื้อ
ลูกเอาเลือกเอาอันนี้เอา
อะไรนะ
แฟนบอกว่าไม่มีทางหรอกที่ลูกจะไม่ซื้อเข้าไปลูกต้องได้อะไรมาสักอย่างแหละ
อ๋อ อันนี้เออก็มีหลายแบบ
กระดก ขนาดคือความหนา
อันนี้0.7
โอ้มีอันนั้นด้วย สวยสวยทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่จะ 0.7 0.7 กับ 0.4 ไปเลย 0.72
นี่โรงเรียน
ส่วนใหญ่จะ 0.7 ต้องลองจับดู
คุณครูก็บอกแล้วเมื่อกี้นะว่าฝึกเล่นให้เป็นนะ
โอเคค่ะ
เออทนทนหน่อยนะเปิดดู YouTube
อ่า
เล่นนะ
ไม่ค่ะ
ครับ
แม่อุตส่าห์ ค่ะ
อันนี้มันดังมานานไม่ใช่มันดังมานาน มันใหม่เลยคือ
อ๋อที่ว่ามีดนตรีกลางคืน อ๋อที่ว่าเล่นดนตรีกลางคืน
ใช่ออกมาไม่ใกล้
นี่มันเป็นตัวที่ว่า
อะไรวะกีตาร์ใหญ่กว่าคนอีก
ไม่อะไรเลยแหละยามาฮ่านี่
<laughs> ไหนลองพ่อลองสะพายดูดิ
เองไม่มีใครติเลยแหละถ้าผมมาปุ๊บยามาฮ่าก็คือจบเลย
ไม่ใช่ยามาฮ่ามันเป็น ตัวเล็ก
เขาไม่รู้เหรอนี่ตัวแรกนี่
ตัวเล็กของยามาฮ่าที่เขาผลิตขึ้นมาเลย
นี่มากเลยนะ
อันนี้คุณนะ นี่ของผมไม่ดูนะแต่ว่าเดาว่าปีเป็ดเนาะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ปีเป็ด
อะไร
เฮ้ยไอสัตว์ปีเป็ดจริง
มันคืออะไร
ดูอ่ะนี่
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมถูกจังวะนี่ปีเป็ดนี่
คือเท่าไหร่
นี่
แล้วครูซื้อเท่าไหร่
กูว่าพันกว่าอย่างแม่ตัวที่นี่
หลอกโลกไป
<laughs> ก็แม่บอกแล้วว่ามาสนุกต้องมาดูที่นี่เกี่ยวกับเครื่องมือ
นี่ลูกดูนะ ของขวัญ
อะไร
อันนี้แม่
มันคืออะไรอ่ะ
แม่เหล็ก
มันไม่แข็งแต่ไหนเจ๊เกียว เฮ้ยนี่ตัวนี้น่าไว้ทำนั้นใช่ไหมอันนี้ที่จับไปนั้น
เฮ้ยนี่ที่นี่อันที่นี่
อะไร
นี่
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เขาพาไปอุดขวดเหล้านี่ อัน4 บาทเอง
แทนที่ว่าบอกว่าจะอุดสวดโซดาให้เพื่อน
เออเอาไปเลย
เออมันได้
นี่เจาะนี่แล้วก็ทำที่โต๊ะกันแล้วอุดตัวได้
เออเพราะว่ามันต้องดึงใช่ไหมอ่ะ
ง่ายจริงนะ
ฮะปะ อุดขวดโซดาไหม อันไหน ขวดโซดาอันไหน
นี่เบอร์นี่
รู้เผื่อว่าขวดโซดาอันนั้น รู้ได้ไง
นี่ป่ะ
นี่เบอร์เนี่ย อันนี้อุดขวดโซดาได้เลยครับตอนนี้นี่
ไม่แน่ใจค่ะว่าขวดมันขนาดไหน
เออเล็กไปไหมอ่ะ
คุณตาม นี่ ควบนี่มีแบบนี้ด้วย
อันเท่าไหร่อ่ะ
59อันนี้อะไร39เนี่ยมีหมดเลย
รู้ไหม เดินขึ้นแล้วก็ต้องเดินลงอ๋อเลื่อนขึ้นแล้วก็เดินลง ตั้งแต่แม่อยากพาลูกมาเนี่ยนานแล้ว ตอนเด็กๆลูกเคยมาแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ไง พงลอยๆพี่ ตู้โบราณ
แต่แสงขึ้นมาได้ที่ไหนนะ
อุ้ยนี่ประตูป้า 72,000
ไม้อะไรไม่รู้แต่ว่าที่รู้
ที่รู้
นั่งสบายไหมอ่ะ
ฮะ ลองนั่งนั่งด้วย
นั่งเหลือลูก
อ๋อสินค้าจำหน่ายกรุณาอย่าวางสิ่งของ
ลูกเลื่อนมืออีก
ป้า สวยไหมนี่
สวย
โอ้ 70,000
ทองฮะ
7,900ฮะ อันนี้อ่ะ เตียง เฮ้ยนี่เท่าไหร่อ่ะป้า 1,600
ไม่หลับทุกวันขึ้นมาเร็วทั้งนี้ได้ไหมวันนี้นี่ยุ่งมากเลยนี่
นี่ฮูลาฮูปมีด้วย นี่มีฮูลาฮูปด้วย
เต็มพอดี
ไหนลูกจะดูอะไรอีก
ดูอะไรที่แบบ มือนี่
อืม
แต่พวกนี้จะไม่พวกนี้คือ ขอดูลูก3,000จากมือ ลูกลาย
โอ้
นี่ของแท้ต้องจับด้วย
อืม
แต่ลูกลายอย่าหล่นนะ
อืมอืม
ไม่หล่นนะ
อืม
โอบุตรไอ้เหี้ย
เท่าไหร่อ่ะ
เอาไม่แพงนะไม่แพงเท่าไหร่นะ
200 กว่าบาท
ลูกเปี้ยง นี่ไม่แท้เหมือนกัน
อืม
นี่พวกนี้แท้ ลูกแท้ นี่ลูกเกลี้ยงน่าซื้อพวกนี้ ลายไหมวะ
ได้แล้วแต่ที่เราถนัดเอาที่เราถนัดที่สุด อะไรที่เราถนัดเอาอันนั้นแหละอย่าไปเริ่มใหม่ถ้าไปเริ่มใหม่อะ
ลาย
ใช่
เพี้ยนหมด
ดึงมาแล้วช้าๆไม่ใช่ว่ากดดึงเลย
เออ
มันจะ
ไป
กล้องมันจะสั่น
ไม่ต้องคิดมากทำอะไรก็ได้ที่มีความสุข
เอาที่เราถนัด
ไม่ต้องไปกดดันมาหาที่เรียน
ผ่ามาเม็ดปิงใช่ไหม
ทำสีไหมนี่
ทำ ไม่เอาเลยค่ะ
ทุกวันไหมล่ะทำทุกวันไหมล่ะ
ทำมันก็ไม่ได้ตลอด
แต่ว่าถามว่านับถือไหมนับถือแหละ แต่ว่าขนาดนั้นมากเลย มีอะไร เออลองเดินมา อ่ะมีอะไร
อะไร
เอาให้ตายเลยนี่ อันนี้คือเรื่องจริงนี่ คิดอยู่ตั้งนานแล้วเคยถามเพื่อนแล้วกันว่ามัน
ผีทะเลเหรอ
เมื่อเราตายแล้วมันผีอะไรวะ
ระวังระวัง
ผีที่
ว่าถ้าเป็นผีกระหังก็ต้องแบบมีวิชาอาคมใช่ไหม ถูกไหมวิชาอาคมแก่กล้าแล้วของเข้าตัวทีนี้ก็กลายเป็นผีกระหัง
ผีพเนจร
ไป ลูกเนี่ยอาหารเกาหลี
เดี๋ยวเรื่องนี้ก่อนลูก
นั่นแหละแอร์ ลูกชิ้นปลาระเบิดไหม
ฮะ
อ๋อเขาปล่อยน้ำพอดี ป้าเขาไม่ได้ปล่อยแอร์นะวันนี้ สิงหนคร
ลูกวันนี้มีปลาไหมลูก ลูกวันนี้มีปลาไหม
เนี่ย
มีไหม
ตรงเนี้ย ไม่มี ไม่
นั่นนะ
สวยนะเขาทำ
เอาหมอมา
ลูกก็ลองตรงนี้
ไป
กินน้ำไหมอ่ะ
เดินไป
ซื้อน้ำ
ไม่ต้องแล้วดีกว่า
เอา
ไปจ้ะชาเขียวไปจ้ะไปจ้ะ รอ
เออไม่ต้องแล้วแหละป้าจะไอ้นี่
ตั้งไหนอ่ะ
ซื้อน้ำมาถ่ายรูปไปเร็ว
แล้วป้า อะไรนะ
ซื้อน้ำมาถ่ายรูป
ไปจ้ะ
ไปเลยเอาให้ตังค์ให้ลูก100ไป
ไป
ชาเขียวหนึ่งแก้ว ป้าเอาโกโก้ดีกว่าได้กินได้โกโก้โกโก้
ฮะ ฮะ
โกโก้
ฮะ
ลาเต้ไหมลาเต้ไม่เนาะไม่หลับแล้วไม่ง่วง
อยากกินแค่วันนี้นะ
ไม่ง่วง
ใจเขียว
เอาอะไรนะ
ลาเต้อะไรไปอ่ะ
ใจเขียวใจเขียว
อืม ลูกถ่ายไหมมั่ง